สภาพปัญหาของผู้ไร้ที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัย9,800รายและยังมีผู้ครอบครองที่ดินไม่ถูกต้องทั้งในพื้นที่อุทยานห้วยคดและป่าทุ่งแฝกอีก126รายกอบกับรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติหรือคอทชอที่มีนโยบายให้จัดหาที่ดินรองรับผู้ไร้ที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัย รวมทั้งผู้ที่ครอบครองที่ดินของรัฐไม่ถูกต้องในลักษณะแปลงรวมโดยไม่ให้กรรมสิทธิ์แต่อนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในที่ดินของรัฐเป็นกลุ่มหรือชุมชนในรูปแบบสหารณร สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสอปกรซึ่งมีที่ดินแปลงว่างในตำบลลานศักและตำบลระบำอำเภอลานศักจังหวัดอุทัยธานีจำนวน3,239ไร่โดยเป็นที่ดินที่ได้รับคืนมาจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้หรืออออปอที่สิ้นสุดสัญญาอนุญาตให้ทำประโยชน์ สปกรและคทะชจังหวัดอุทัยธานีจึงเสนอที่ดินแปลงนี้ให้คณะอนุกรรมการจัดหาที่ดินและส่งต่อถึงคณะอนุกรรมการจัดที่ดินและคณะอนุกรรมการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพดําเนินการต่อไปสถานะของการจัดการเรื่องของการจัดที่ดินเราได้แบ่งแปลงจัดแปลงไว้ทั้งหมด486แปลงขณะนี้ปัจจุบันมีเกษตรกร,ร,กรที่ไม่มีที่ทำกินรอจัดให้ได้313ราย สถานะของแต่ละลายที่จะได้จากการแบ่งแปลงก็สีไร่เศษขณะเดียวกันการรวมตัวในรูปแบบสหกรณ์ได้มีการยื่นขอจัดตั้งสหกรณ์การเกษตรต่อสหกรณ์จังหวัดอุทัยธานีภายใต้ชื่อสหกรณ์ปฏิรูปที่ดินระบำจำกัดเพื่อขอใช้ที่ดิน2,423ไร่ต่อสพกอุทัยธานีซึ่งคอปจอจังหวัดอุทัยธานีได้ให้ใช้ที่ดินและยกเว้นค่าเช่าเป็นเวลา3ปี โดยการจัดให้รัศดรได้เข้าทำกินแล้วก็ตกท่อไปช่วยช่วยหลานแต่ไม่ให้กรรมสิทธิ์แล้วก็เป็นการจัดในแปลงรวมในรูปของสากลเราได้นําพื้นที่มาจัดเป็น8ชุมชนนะครับแล้วก็ได้ดําเนินการจัดเกษตรกร,กรงลงแปลงเสร็จเรียบร้อยแล้วหนึ่งชุมชนส่วนที่เหลือเนี่ยเราได้คัดเลือกเกษตรกร,กรไว้หมดแล้วแล้วก็จะทยอยจัดลงแปลงโดยค่าว่าจะแล้วเสร็จทั้งหมดภายในเดือนพฤษภา 2,559นี้ครับไม่เพียงเท่านี้ยังมีการบูรณาการงานร่วมกันร,ระหว่างหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสาก์และหน่วยงานอื่นๆกระทรวงหมหาดไทยโดยผู้ว่าราชการจังหวัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงเกษตรและสาก์เพราะเราต้องบูรณาการในการจัดการที่เกี่ยวข้องกับสารโภคสารอุปการณ์ในแปลงที่ดินเพื่อเตรียมความพร้อมยกตัวอย่างก็คือไฟฟ้าประปาแหล่งน้ําเพื่อรองรับในการอยู่อาศัย คครับนนนี่่ือใสวของการบรบณ,ณะนี้สปรกรได้ปรับพื้นที่แล้ว423ไร่ส่วนที่เหลือจะแล้วเสร็จในเดือนพฤษภาคม2559และอยู่ระหว่างการสร้างถนนในชุมชนรวมถึงถนนในแปลงเกษตรกรรมและที่อยู่อาศัยนอกจากนั้นยังได้รับความร่วมมือจากกระทรวงมหาดไทยขยายเขตการใช้ไฟฟ้าเพื่อการเกษตรรองรับใน8ชุมชนกรมชลประทานเข้าจัดระบบการส่งน้ำเพื่อการเกษตร โดยนำน้ำจากอ่างเก็บน้ำทับสเลาเข้าระบบท่อเมนส่งน้ำเข้าสู่พื้นที่เพาะปลูกทุกชุมชนกรมพัฒนาที่ดินขุดสระเก็บน้ำเพื่อการปลูปะโภคบริโภคจำนวนไม่น้อยกว่า3แห่งกรมส่งเสริมสาหากรณ์จัดตั้งสาหากรณ์และสร้างอาคารสำนักงานสาหากรณ์ปฏิรูปที่ดินระบำจำกัดและส่งเสริมการปลูกกล้วยหอมทองหญ้าเนเปียและเลี้ยงโคจำนวน400รอตัวพร้อมหาตลาดรองรับ และกรมหมอนไหมที่เข้าส่งเสริมอาชีพการปลูกหมอนเลี้ยงไหมให้กับเกษตรกรมีเป้าหมาย500ไร่ในพื้นที่1,000ไร่โดยมีตลาดรองรับพื้นที่แล้งอากาศแล้งอาจจะอากาศแห้งเหมาะสำหรับเลี้ยงไหมนะครับไม่น่าหนักใจเพราะหมอนทอนแ้งอย่างที่ผมเรียนแล้วระบบน้ำก็ไม่น่าหนักใจหาได้ประเทศไทยมี ให้ออกมาจากท,ท,ที่ที่ทําอยู่ไม่ถูกต้องเถอะเราไม่ต้องบากหน้าไปกู้หนี้ยืมสิ<ค>นใครแล้วก็ไม่ต้องไปรับจ้างใครคือเราทําของเราเองไม่ต้องไปรับจ้างใครมาจ้างไปทําอะไรก็ไม่ต้องไปแล้วผมดีใจมากเลยครับทีะะ่ได้เลีเรื่องลูกเ,เ,เรื่องเมียที่ผมเป็นนี่เป็นสินยัยงตกข้างมากมากเลยครับเนี่ยรู้สึกด,ดีใจมากค่ะตั้งแต่เกิดมาไม่มีที่ทํากินเลยคุณจะมีนี่แหละ ขอบคุณรัฐบาลมากๆที่จัดสรรที่ดินให้กับคนยากจนนะข้าวบวงของโครงการนี้เนี่ยจะช่วยแก้ปัญหาของรัฐบาลในเรื่องการบริหารจัดการที่ดินของรัฐที่เป็นที่หวงห้ามที่เป็นที่ต้องสงวนรักษาไว้ให้มาอยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสมแล้วก็ให้เกษตรกรที่ยังไม่มีที่นำกินได้มีที่นำกินอย่างพอเพียง และท้ายสุดวันนี้นับเป็นที่น่ายินดีที่พี่น้องเกษตรกรผู้ยากไร้ที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัยรวมถึงผู้ครอบครองที่ดินรัฐอย่างไม่ถูกกฎหมายจะได้รับโอกาสเข้าถึงที่ดินทำกินอย่างถูกต้องตามนโยบายของคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติภายใต้การนำของประธานกรรมการพระนาท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชา